วัดปทุมวันขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญสร้างกุฏิสงฆ์จำนวนหกหลังงบประมาณหลังละ หนึ่งแสน บาทเพื่อรองรับพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษาณวัดปทุมวันตำบลหลักชัยอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดอยุธยาขณะนี้ดำเนินการก่อสร้างได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วและกำลังมุงหลังคาเมทัลชีตจึงขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านร่วมทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ได้ตามกำลังศรัทธาสามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ สาม เจ็ด เจ็ด ชื่อบัญชีวัดปทุมวันหรือติดต่อร่วมทำบุญโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง สาม แปด หก หก พระครูวิสารพัฒนกิจเจ้าอาวาสวัดปทุมวันอานิสงส์การสร้างกุฏิสงฆ์ส่งผลให้ไม่ว่าจะเกิดชาติภพใดมีบ้านเรือนเป็นของตนเองไม่ต้องไปเช่าบ้านอยู่หรือเร่ร่อนพเนจรมีความร่มเย็นเป็นสุขเหมือนดังกุฏิที่เราสร้างถวายย่อมคุ้มแดดคุ้มฝนเป็นที่พำนักพักพิงให้แก่ภิกษุทั้งหลายและยังส่งให้อานิสงส์ใหญ่แก่ญาติที่เสียชีวิตไปแล้วหรือแม้แต่ตนเองเมื่อจากโลกนี้ไปก็จะมีวิมานทิพย์เสวยสุขในภูมินั้นๆแก้กรรมให้กับผู้ที่ไม่มีที่อยู่เป็นของตนเองระเหเร่ร่อนต้องเช่าเขาอยู่เช่าเขาทำมาหากินบางครั้งก็ถูกเขาไล่ที่บ้างขึ้นค่าเช่าบ้างหรือพวกที่โดนเขาโกงบ้านโกงที่อยู่ที่ทำมาหากิน